การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ เก้า ปีที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย แข่งขันกันที่ยิมศูนย์กีฬากรมสามัญโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันในวันแรกนะคะ โดยในพิธีเปิดค่ะ มีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน โดยมีดรเอกพันธ์อินใจเอื้อค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณเป็นผู้กล่าวรายงาน
สองพี่น้องงามยศสวย
สำหรับคู่เปิดสนามของการแข่งขันนะคะ ก็เป็นในประเภททีมหญิงค่ะ เจ้าภาพนะคะ โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เอาชนะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์จากจังหวัดเพชรบูรณ์ไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนค่ะ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะคะ จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ค่ะ ผ่านทาง YouTube ในช่อง TVA Channel ค่ะ